กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่กับแม่ทัพเช่นเคยครับอยู่กับแม่ทัพอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารวมกิจกรรมกันนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ชุดแรนะครับ
Chegou a hora,
ที่ผม เคยได้ทำคลิปให้ขอให้
solta o som.
จี เอ็ม กลับมานะ จี เอ็ม เอากลับมาจริงๆทุกคน มาเราเข้าไปดูก่อนเลยครับแล้วผมร้านค้านะนี่ครับผม แจ็คเก็ตเอชุดของแท้แน่นอนนะครับ คือถ้าของปลอมเนี่ยคือถ้าของปลอมหรือของก๊อปเกรด A อะไรเงี้ยผมจะต้องกดซื้อได้นะครับ แต่นี่คือผมซื้อไม่ได้นะครับ แปลว่าของแท้แน่นอนครับผม ไม่มีของก๊อปอะไรแน่นอนครับ โอเคนะทุกคนก็ไปดูคลิปได้นะ คลิปเก่าที่ผมเคยทำคลิปขอให้ จี เอ็ม เอากลับมานะ
แบบนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้เนี่ยกดแชร์ไปครับ แชร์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 ไปเยอะๆ ให้คนให้คนดูเยอะๆ ให้คนเอ่อ request เยอะๆ และ จี เอ็ม เอากลับมาแน่นอนครับ เชื่อผมดิ ถ้าทุกคนช่วยกันแชร์แชร์แชร์ออกไปอ่ะ แล้วคนแบบเข้ามาแบบดูกันเยอะอะไรแบบเนี้ย ผมว่ายังไง จี เอ็ม ก็เอากลับมา ถ้าทุกคนแบบเอ่อเรียกร้องเยอะ เชื่อผมดิ แต่อาจจะเอากลับมาเป็นเพชรหรือเอากลับมาเป็นแจกอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
นะ เออ เป็นไง จี เอ็ม เอากลับมาจริงๆครับผม โอ้โห โคตรเท่เลยครับผม ก็ดีใจกับทุกคนด้วยนะครับ ที่ ที่มีเหมือน อาร์ ยู โอ เค แล้วนะ เออ นะ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับชุดนี้นะ เข้ามาจัดได้ที่ เอ่อ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ หรือเงิน หรือเติมเงินที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เท่านั้นเองครับผม โอ้โห สุดยอดจริงๆครับผม โอเคครับ มาที่ เอ่อ ตู้ลัคกี้รอยัลครับผม อันนี้ก็เป็นชุดใหม่ครับผม นี่เจ้าสาวอสูรกายกลายพันธุ์ อืม มาเรามาดูความเท่ของชุดนี้กันว่ามีอะไรเท่บ้าง กางเกงครับผม อันนี้กางเกง รองเท้า ผมเหรอ เอ้ย ผม ผมได้อยู่นะ ตรงผมเนี่ยได้อยู่นะ อันนี้คือแววตาทุกคน ทุกคนตาชมพู เฮ้ย อันนี้คือตาชมพูนะครับ สุดยอดเลยอะ เอาเรื่องนะครับ ตาชมพูด้วย โอเค แล้วก็ชุด ชุดก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ เอ้ย ตรงมือข้าง อ๋อ มันมาพร้อมชุดนะครับ ตรงมือข้าง ข้างขวานะ นี่ คล้ายๆชุดผู้ชายของชุดที่แล้วนะครับ โอเคครับ มาเราจะมาเปิดกันนะครับ เรามีตั๋วฟรีอยู่แปดใบนะ มาเลยครับ ไวๆเลยครับ แปดใบครับ ได้ไหมครับ หนึ่งใบถัดไป เอ้ย กล่องมา ทาวอนเหรอ อ้าว โถ ไอเราก็หลงดีใจ ก็ว่าตู้ลัคกี้เพิ่งจะมาแค่นิดเดียว ทำไมได้แล้ว <laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ตัวฟรี โอ้โห ไอเราก็นึกว่าจะได้ ไม่น่าจะได้ของดีแล้วแหละ จังหวะนี้ เอา เอ้ย จริงจริงดิ เอ่อ นิดนึง นิดนึง กล่องทอง กล่องทอง กล่องทองวะล่ะ กล่องทองไม่มาเลยอะครับ ดูดิ กล่องม่วง จบแล้วครับผม แปดใบไม่ได้อะไรเลยครับผม แปดใบ เก้าใบครับผม ใบที่เก้า ใบที่เก้าก็ไม่มาครับ อื้อหื ม ก็ไม่เป็นไรครับผมสำหรับผู้หญิงที่อยากได้ก็เข้ามาจัดได้นะครับสำหรับผู้ชายที่ชอบชุดผู้หญิงก็เข้ามาจัดได้นะครับก็ถือว่าไม่แพงครับผมหมุนทีละหกสิบเพชรนะครับ มาที่ถัดไปครับผม skin ปืน skin ปืนยังไม่มาครับผมมาที่ตู้อีโวนครับผมตู้อีโวนได้มาใหม่นะครับเป็นแบบซามูไรนะครับตอนนี้ซามูไรนะครับนี่นะนักรบอ่าซามูไร คล้ายๆสามก๊กเลยโอเคครับ ก็ชุดแดงก็ใช้พิมพ์เขียว สามอันนะครับแล้วก็ลูกแก้วลูกแก้วก็ใช้เจ็ดลูกนะครับ ห้าลูกแล้วสองลูกนะครับอันนี้ถ้าถามว่าผมเอ่อชอบอันไหนอันไหนสวยนี่ผมว่าอันแดงนี่น่าจะจ๋าบกว่านะครับเพราะอะไรดูแบบ มีสีสันเยอะกว่าอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ดำสีดำนี่มันทื่อๆไปอ่ะทุกคน นะแต่ถ้าใครแบบพิมพ์เขียวกับเอ่อลูกแก้วไม่ค่อยมีก็เอาได้นะอันนี้นะก็เดี๋ยวผมมีเพชรเดี๋ยวผมค่อยมาจัดอีกแล้วกันนะครับนะก็จะเอามาให้มันครบแหละอืมชุดอีโวนอ่ะ อันนี้มีหน้าตาด้วยนะทุกคนนะทุกคนเอ่อใส่หน้าตาได้นะครับอันนี้นะ อ่ะมาถัดไปครับผมนี่ครับผม ตัวละคร มาแล้วครับผมตัวละครเปิดแล้วครับ แล้วก็หมุนได้เลยนะครับอันนี้หมุนได้เลยนะ ก็อยู่ที่สามสิบเพชรครับผมตัวละครนะครับเอ่ออะไรสตรีมเมอร์อืมตัวละครสตรีมเมอร์นะถ้าคนดูถ้าคนที่ตายมาดูก็จะเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้ครับผม ไอวอลครับไอวอล ไอวอลนะอันนี้ ก็แป๊บหนึ่ง เอ่อเราต้องเลือกอันที่เราไม่ใช้ก่อนนะครับ อันที่เราไม่อยากได้ครับผม ก็จะเป็นอันนี้กับอันนี้แล้วกันที่ผมไม่อยากได้นะโอเคครับยืนยันไป เริ่มที่เก้าเพชรนะครับเก้าเพชรผมจะได้ไหมครับอันนี้ก็คือกล่องอ๋อกล่องศพนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นไอวอลมาครับ อยากได้ไอวอลใหม่อะครับขอเก้าเพชรได้ไหมเก้าเพชรไอวอลใหม่ครับผมเฮ้ย โอ้โห ได้สัญลักษณ์ซามูไรนะครับผมไม่เป็นไรครับผม เพชรเรายังเหลือนะครับจัดต่อได้เลยครับผม ได้ไหม เฮ้ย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 โอ้โหมาเป็นเซตเลยอะครับผม โอเคครับถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมใครที่อยากได้ก็เข้ามาจัดกันได้นะครับแล้วก็อ่ามีกล่อง เอ่อทลาชนเข้ามาใช่ไหมครับนี่ครับผมกล่องทลาชนนะครับใครอยากได้อันไหนเนี่ยก็เปิดกล่องได้อันนั้นเลยนะครับนี่นะ นี่กล่องทลาชนครั้งที่สองนะครับผมได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะใครที่ไม่ทันเนี่ยก็เข้ามาจัดกันได้นะครับท่าทางหรืออะไรนะครับนะ โอเคครับผมแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากได้หรอกผมมีไอวอลแล้วไงไอวอลผมมีมีอันนึงก็ ถือว่าเยอะแล้วนะอันนี้ก็เป็นเอ่อสกีบอร์ดนะครับอันนี้ก็เป็นท่าทางนะครับท่าทางโปรยเงินนะครับโปรยเงินนี่เท่ๆไปครับผมแล้วก็กระเป๋าครับผมแล้วก็หมิวน้อยนะหมิวน้อยอะเแล้วก็นี่ครับผมกินรถครับผมแล้วก็มีท่าทางนี่กองเงินแล้วก็กระทะครับผมใครอยากได้เข้าไปจัดครับผม แล้วก็มีเอ่อร้านค้าใช่ไหมร้านค้าความมืดเมื่อกี้นี้เหมือนก็เห็นแวบๆนี่ครับผมโอเคครับเข้าไปเลยครับผม ครับคิดครับผมเราจะหมุนได้เท่าไหร่ครับผมเรามาลุ้นกันพร้อมกันนะครับ หยุดครับผมโอ้โหถือว่าเยอะอยู่นะถือว่าเยอะอยู่นะ โอเคครับเราจะเอาชุดผู้หญิงหรือชุดผู้ชายก็กดสลับได้นะครับ อ่ะกดสลับก่อนแล้วกัน ป๊าบ นี่นี่เป็นชุดผู้ชายแล้วครับผมสลับเป็นผู้หญิงผู้ชายทำไมผู้ชายเอาแพงจังเลย โอเคครับเรามาดูกันดีกว่าตู้และท่าทางเอ้ยท่าทางอันนี้ผมมีแล้วท่าทางอันนี้ผมมีแล้วนะครับ แล้วก็ชุดนะครับไอรอนแมน เอ่อเหมือนก็อาจจะ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับนี่เลย ตู้อีโวนเดี๋ยวขอขอเอาเป็นเอ่อตัวอีโวนแล้วกันนะครับห้าใบนะห้าใบเจ็ดห้าเพชรเองครับผมโคตรคุ้ม ถ้า ซื้อแล้วมันก็จะเปลี่ยนไม่ได้นะครับน่าจะเปลี่ยนไม่ได้ปะ โอเคครับผมเปลี่ยนไม่ได้นะครับมีเท่าไหนเท่านั้นนะครับจนกว่าจะหมดอะปลดล็อกเฮ้ยผมจะปลดปลดล็อกได้แล้วขออีกหน่อยแล้วกันเอ่อขอเป็นชุดอันนี้แล้วกันครับ เอ้ยโอ้โหเพชรไม่พออ่ะครับโหจบแล้วเพชรไม่พอ ไม่เป็นไรครับผมเพชรไม่พอไม่เป็นไรก็เอาแค่นี้แล้วกันครับ บัตรเปลี่ยนชื่อก็ถูกมากเลยนะใครที่อยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อนะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะ ไปที่ตู้อีโวแล้วกันครับผมตู้อีโวนะไหนตู้อีโวอยู่ไหน อ่าตู้อีโวมาแล้วครับผมตู้อีโวห้าใบครับผมห้าใบ ต้องเป็นของผมถ้าได้ลูกแก้วหนึ่งพิมพ์เขียวหนึ่งก็คือผมได้เลยอ่ะอืม มาครับห้าใบครับห้าใบไปทีเดียวเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หืม เกลือ เกลือเกลือจริงดิ โอ้โหเกลือจริงๆครับผมไม่ได้โม้นะอันนี้ไม่ได้โม้นะครับเกลือจริงๆนะครับไม่ได้โม้เลยนะครับ ไม่เป็นไรครับถึงจะได้เกลือแต่ก็แต่ก็ยังได้นะเอ้ยแล้วก็อันนี้ครับผมขายฟรีครับผมขายฟรีนะครับ คิวร้อยซอยโทเค็นนะครับก็คือลงไปคิวให้ได้ห้าคิวครับผมก็จะได้โทเค็นอันนี้มานะครับได้สิบคิวก็จะได้อีกห้าโทเค็นนะครับได้สามสิบคิวก็จะได้ โทเค็นสี่สิบโทเค็นไปเลยนะครับผมก็รวมแล้วก็จะได้ห้าสิบโทเค็นเอ้ย หกสิบโทเค็นนะครับจะได้หกสิบโทเค็นเลยนะครับในวันเดียวนะครับเอาโทเค็นนี้ไปแลกอะไรเอาโทเค็นนี้ไปแลกอะไรมาที่ตรงนี้ครับผมเห็นเอ่อมุมมุมขวามุมขวามือไหมครับนี่ครับกดเข้าไปเลยครับแล้วก็มาที่เอ่อแลกของรางวัลครับผม นี่เลยครับมาที่แลกของรางวัลแล้วเห็นตรงนี้ไหมครับนี่เห็นปะ คือถ้าเราใช้เก้าสิบโทเค็นเนี่ยเรากดกดสังเวยใช่ไหมเราได้เก้าสิบโทเค็นเนี่ยเราก็จะได้ชุดนี้ไปเลยครับผมนะ ง่ายๆครับแค่ลงไปเล่นเอาโทเค็นมาแลกตรงนี้ก็จะได้ชุดถาวรไปเลยสำหรับขายฟรีนะครับและนี่ก็จะสุ่มด้วย โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะ ก็ใครเล่นแล้วก็เข้าไปแลกกันนะครับ โอเคก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว อันนี้ก็สายฟรีครับผม แค่มาล็อกอินฟินขาดใจครับผม แล้วก็ได้อันนี้ไป เออธงชาติครับผม เดี๋ยวผมขอไปแต่งตัวก่อน แต่งตัวเราเราใช้ได้ใช่ไหม น่าจะไม่ทับนะครับ นะ ทับปะ นี่ครับผม เป็นธงชาติครับผม เป็นไง ไม่ทับ ไม่ทับด้วยครับผม โคตรเท่เลย เออ โคตรเท่เลยครับผม ใครที่เข้ามาล็อกอินวันนี้ก็รับไปเลยครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วย คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบายไปแล้วทุกคน